สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสินค้านะครับเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับผมตัวนี้เป็นสามสิบหกแรงนะครับ สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองนะครับอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับมีสองสาขานะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับผม จะมาอัปเดตสินค้าอย่างต่อเนื่องนะครับผม นะฮะ วันนี้เรานำเสนอกับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับรถจดทะเบียนปีห้าห้านะครับใบมีดคานล่างพร้อมผานพรวนนะครับ เนี่ยฮะเก็บงานก็จะมีเก็บสีใบมีดด้านหน้านะครับสีฝากระโปรงสีเดิมนะครับรอยถลอก ตามเดิมนะครับ ตามฝากระโปรงนะครับเก็บสีเฉพาะชุดใบมีดด้านหน้าคานล่างนะครับแล้วก็เก็บสีด้านท้ายนิดหน่อยสีกระทะล้อนะครับปรับเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะครับ จดทะเบียนปีห้าห้านะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะฮะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับกับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับสามสิบหกแรงม้านะครับระบบเกียร์เป็นแบบเอ่อแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะฮะระบบ พี ดี โอ สองระดับนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ชั่วโมงเอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมง เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ ได้ ไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ ใช้งานได้ปกติ พี ดี โอ ก็ปกตินะครับลูกค้า พี ดี โอ ปกตินะครับ วันนี้เราเข้าโหมดไฮสามนะครับ ลองโฟวินก่อนเลย สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับกับ L สามหกศูนย์แปด นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะยางใหม่สี่เส้นเลยรถปีห้าห้านะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะฮะ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับลูกค้าที่สนใจนะครับจะทักดูรูปนะครับดูในแชทก็ได้นะครับพิมพ์เข้าไปนะฮะทอนปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับระบบไลน์ตอนนี้อาจจะเต็ม ห้าพัน คนแล้วนะฮะก็อาจจะรับยากนิดนึงเดี๋ยวจะมี ไลน์ แอดเพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามา add กันใหม่นะครับก็ทักในแชทจะสะดวกกว่านะครับช่วงนี้นะครับในแชททอนปัญญาแทรคเตอร์นะครับทอทงเรือเว้นวรรคแล้วก็ปัญญาแทรคเตอร์นะครับผม สามแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับติดต่อมาได้นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ